มาจ้าเพื่อนๆมาจับปลา มาจับปลากัน ปลาเยอะเลย มาจับปลาไปขายเพื่อนๆ
เออเออเออเชอกู เออไปไกลไปដាក់នៅ នោះ
เยอะ มากๆเลย ตัวใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ
ឈើណាដាក់ម្នៅទេឈើ
มีปลาทับทิม มีปลานิล ปลาตะเพียน ปลาช่อน ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลย
ដាក់ធំក្តីប្រៃថាប់ធីមសិនណាណយដោះបោកនួយឈើណាម្នៅទេប្រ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 ចុះ។
เยอะมากๆเลย